เรื่องดีๆ WE SHARE ครับผมวันนี้ไปดูเรื่องนี้ที่อุบลราชธานีฮะสาวรายนี้เธอเข้าไปเก็บเห็ดฮะแต่ปรากฏเอ๊ะเห็นเห็ดหน้าตาแปลกๆมันเป็นนี่ครับผมสลากกินแบ่งรัฐบาลลอตเตอรี่ไม่ใช่งวดที่ผ่านไปแล้วฮะงวดที่จะออกเนี่ยนะ1
วีแชร์
สิงหาคมนี้อยู่กลางป่าปรากฏไม่รอช้ามันไม่ใช่ของเธอเธอถึงขั้นต้องตามหาเจ้าของจะเจอเจ้าของไหมไปติดตามได้ช่วงเรื่องดีๆ WE SHARE
วีแชร์
พี่น้องมาเก็บกับหมู่เก็บลอตเตอรี่ได้ในป่าเห็ด วันที่1 สิงหา 67งวดที่ถึงนี่มันว่าพี่น้อง เขียนชื่อไว้พร้อมเด้อพี่น้องเขียนชื่อไว้พร้อมมีเบอร์โทรพร้อมฮัลโหล ฮัลโหลค่ะแม่นอันเบอร์คุณอดิศรบ่ อันบ่หยังดอกพอดีคนเก็บลอตเตอรี่เจ้าได้ในป่า ก็ลองโทรหาเบิ่งลอตเตอรี่เจ้าเสียแม่นบ่
นี่ฮะคุณผู้ชมพลเมืองดีฮะเจอลอตเตอรี่ในป่าครับคุณผู้ชมระหว่างเก็บเห็ดนะฮะนี่เป็นเหตุการณ์ที่คุณอุ๊ครับชาวอำเภอข่วงในจังหวัดอุบลราชธานีเธอโพสต์คลิปนี้ลงใน TikTok แล้วก็เขียนข้อความบอกว่าล่าสุดตอนนี้ติดต่อเจ้าของได้แล้วจ้าเข้าป่าหาเห็ดแต่เจอโชคใหญ่ครับเป็นเหตุการณ์ที่คุณอุ๊บอกว่าเธอเนี่ยเจอลอตเตอรี่2ใบกลางป่าครับระหว่างเข้ามาเก็บเห็ดกับเพื่อนหลังจากนั้นคุณผู้ชมฮะถามว่าติดต่อได้ไงคือเจ้าของลอตเตอรี่เนี่ยเขียนชื่อกับเบอร์โทรไว้ไงฮะคุณผู้ชมฮะปรากฏเธอก็เลยโทรศัพท์ติดต่อกับเจ้าของเนี่ยแหละครับซึ่งในคลิปจะเห็นว่าลอตเตอรี่2ใบเนี่ยถูกเก็บใส่ซองอย่างดีเป็นของงวดวันที่1 สิงหาคมที่ถึงนี้ด้วยนะครับปรากฏเลขฮะ498471เมื่อเจ้าของคลิปโทรศัพท์ไปสอบถามนะฮะตามเบอร์ที่เจ้าของเขียนลอตเตอรี่ไว้ก็เลยมีการติดต่อนัดหมายรับสลากคืนครับซึ่งปลายสายก็บอกจริงๆเนี่ยทำลอตเตอรี่หายไป2วันแล้วก่อนที่สาวพลเมืองดีจะโพสต์คลิปต่อมาครับเป็นคลิปที่หนุ่มเจ้าของสลากรายนี้มารับลอตเตอรี่ของเขาคืนนะไปดูคลิปนี้กันครับ
นะคะ เดี๋ยวรอเพิ่นออกมาเอา
เอาไป
คันมาวะ
เออ
ผมจะเก็บเห็ดไว้
อันนี้เอาขึ้นเจ้าของเพิ่นแล้วเด้อค่ะเด้อ
มาดูบ่ครับ
มาดูอยู่ค่ะมาดูอยู่
อยู่นี่ได้
มือมาบ่
เลขรถข่อยพอดีพอดีได้นั่น
เดี๋ยวผมจะเก็บเห็ดไว้ให้
เอาผู้ใดอยู่มันเก็บเห็ดขมไปอย่างหนู
มันเปียก
เห็นมันงาม
ถือฝนเนาะใครอยู่มันอยู่ในซองนี่เนาะ
แมนมันเปียกมันถือฝน แมนใครอยู่มันอยู่ในซ่อง
โอ้ยถือแต่แม่ท่าน
ถือได้นะ
ขนาดฝนตกอ่ะยังสนิทเลยคุณผู้ชมคือคิดดูคือหมายถึงว่าลอตเตอรี่ไม่รับความเสียหายเลยนอกจากอยู่ในซองแล้วเหมือนลอตเตอรี่มันรอเจ้าของอ่ะคุณผู้ชมฮะซึ่งดูเจ้าของนี่ฮะพี่เสื้อเทาคนนี้ฮะสีหน้าสีตาก็ไม่ต้องบอกฮะว่าดีใจแค่ไหนนะสาวพลเมืองดีรายนี้ก็คือคุณอุ๊บอกด้วยว่าเจ้าของเนี่ยดีใจมากเพราะว่าหายตั้ง2วันไม่คิดว่าจะได้คืนนะครับซึ่งฝ่ายชายเองก็ขอบคุณที่มีน้ำใจเก็บสลากไว้ให้แล้วก็บอกอีกว่าถ้าคราวหน้าเนี่ยเจอกันนะเดี๋ยวจะเก็บเห็ดไว้ให้เป็นการตอบแทนคุณอูด้วยส่วนชาวเน็ตก็เข้ามาแสดงความเห็นในคลิปนี้นะฮะส่วนใหญ่ก็บอกว่าเก็บเห็ดผิดเก็บได้12ล้านนะถูกแทนนี่นะครับบางคนบอกน่ารักมากครับคนที่โทรหาเจ้าของลอตเตอรี่แล้วบอกสาวเก็บเห็ดก็คือหมายถึงคุณอูเนี่ยงามแท้นะฮะงวดวันที่1
อ๋อ
3ตัวตรงๆนี่เลย471อีกด้วยล่าสุดคุณอูพลเมืองดีเธอก็บอกว่าไหนๆก็ไหนๆแล้วก็เลยไปซื้อซะเลยเลขท้ายนะฮะ 71 มาลุ้นในงวดหน้านี้ด้วยนะครับผมก็ขอให้ทั้งสองท่านนะฮะถูกลอตเตอรี่แล้วกันถูกรางวัลด้วยแต่ว่าสิ่งสำคัญกว่าลอตเตอรี่ที่เจอก็คือเนี่ยแหละฮะน้ำใจของคนไทยเจอของมันไม่ใช่ของเราอ่ะคุณผู้ชมฮะก็คืนเจ้าของเสียดีกว่าแล้วดีไม่ดีคุณผู้ชมฮะไม่อย่างนั้นมันคงไม่เป็นมหากาพย์ข่าวหวย30
อ๋อ
ล้านข่าวสารพัดห่วยต่างๆเนี่ยแหละฮะโอ้โหดูเดี๋ยวคุณอูฮะ
ใช่ใช
พี่จะ
อันนี้ลุ้นหลายใบอยู่นะคะเนี่ย
71 หลายใบเหลือเกินนะฮะอ้าวยังไงขอให้โชคดีแล้วกันนะครับแล้วก็วันนี้นำมาฝากกันเป็นเรื่องดีๆ WeShare ในวันนี้ครับผมและใครที่มีเรื่องดีๆแบบนี้อย่าลืมนะครับส่งมาได้เช่นเคยนะครับสองช่องทางของเรา Facebook MONONews ครับหรือที่ LINE Good Morning Thailand หรือว่าถ่ายภาพสแกน QR Code หน้าจอได้เลยนะครับ
ค่ะ